ดอกแหล่ๆงามๆครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกามาพบพ้อกับผมบาวเอฟเนาะครับเช้านี้ผมกะจะพาพี่น้องเข้าป่ามาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะครับ ป่าเก่าหม่องเก่าครับ มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดสิมาเก็บเห็ดนำครับ มามาครับ มาเก็บเห็ดม่วนๆนำกันเนาะครับ พิกัดจังหวัดลำพูนเนาะครับ มามาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเสียเวลาเฮาไปหาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ นี่ครับป่าเก่าหม่องเก่าครับ เบิ่งลักษณะป่าแล้วกะเป็นตะเขาอยู่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าดินมันแห้งเนาะครับเนี่ย มันสิมีบ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันครับเนี่ย ประเดิมดอกแรกครับ ดอกตูมครับเนี่ย ดินแห้งๆเห็ดกะออกเสยเนาะครับเนี่ย ดอกงามๆเลยครับ ดอกน้อยๆส่ำนี้ก็ได้ บริเวณนี้มันออกเป็นประจำเด้ครับนี่ มายามใดก็ต้องมา มา มาส่องเบิ่งตลอดครับ มาเลาะมาส่องเบิ่งตลอด พุ่นครับ เลี้ยวไปก็เห็น ดอกเห็ดแล้วครับนั่น ใบไม้ปลูกไว้อยู่ครับนั่น โอ้ดอกกำลังสีบานต้นนี้ครับ ดอกตูมกำลังสีบาน นี่ โอ้ดอกงามเนาะครับ เอานี่ดอกหนึ่ง ดอกบานครับ อืม เฒ่าแล้วครับดอกนี้ อืม ดอกนี้ไหมครับ ออกอยู่กลางเตียงเลยครับเนี่ย ดอกแหล่ๆงามๆครับนี่ พออีกแล้วครับนี่ เห็ดไข่คือเก่าครับ เอียงจอนครับนี่โอ้กิ่งกือ เอา เอากิ่งกือออกก่อนดอก คุณครับดอกหนึงครับ ใบไม้ปลูกไว้อยู่นี่ เห็ดไข่เถาครับเนี่ย ดอกแข็งๆอยู่ครับเอาได้อยู่ได้เนี่ย ดอกน้อยๆแตกๆครับเนี่ย ดินมันแห้งแล้วครับมันเกิดเล่นดอกแตกครับ เอาหลุดมือ <laughs> เห็ดออกอยู่ร่องน้ำครับเนี่ย ดอกตูม อืมแตกแล้วครับฝั่งหนึ่ง ครับ ย่างต่อบ่ไหวแล้วครับ เมื่อยล้าแล้วครับนี่ นี่ครับสำหรับเห็ดมื้อนี้เนาะครับ ได้บ่หลายดอกครับ ได้พอย่างตำป่นตำแจ่วเนาะครับ แต่ก็มีดอกงามอยู่ดอก นี่ ดอกงามๆครับนี่ ดอกกำลังสิบาน ดอกเฒ่าก็มีครับนี่ เห็ดดอกเฒ่า รวมๆแล้วก็โอเคอยู่เนาะครับ ได้ส่ำนี้ก็ได้ ดอกตูมอยู่ทางล่างครับ ดอกบานอยู่ทางเทิง ดินมันเริ่มแห้งครับพี่น้อง ช่วงนี้ดินมันแห้งเนาะครับ เพราะว่าฝนมันอั่นบ่ค่อยตก แต่มื้อก่อนนั่นมันตกอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งตกบ่แรงเนาะครับ ตกพอใบไม้เปียกนี่ครับ แต่ว่าอั่นดินข้างล่างมันบ่เปียกเนาะครับ มันก็ยังแห้งๆ บางหม้องมันก็ซุ่มอยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าผมว่าฝนน่าจะตกหลายก็ประมาณช่วงอั่นเข้าพรรษาเนาะครับ สิงหากันยาตุลาครับ คิดว่าฝนสิตกหลายช่วงนั้นเนาะครับ ช่วงนี้ก็นี่แหละครับลุ้นเอา แต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์ลุ้นให้ฝนตกดู๋ๆ เห็ด เห็ดจั่งสิออกหลายเนาะครับ แต่ป่า ป่าที่ผมมาเก็บนี่มันอั่น ส่วนหลายมันออกแต่เห็ดไคเนาะครับ เห็ดอย่างอื่นมันบ่ค่อยออก เห็ดระโงกก็ออกอยู่เดะครับ แต่มันออกบ่หลายครับ อั่น แบบว่าได้แบบพอได้แกงอ๊อจ๊อนี่เนาะครับ เห็ดระโงก <laughs> ได้หม้องทางเข้าครับ คันสิเก็บเห็ดระโงกนี่ต้องไปป่าอีกทางหนึ่งครับ มันอั่นก็ค่อนข้างไกลเนาะครับ เดี๋ยวให้ฝนตกชุกชุกแน่นแน่นกว่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิลองไปหาเบิ่งเห็ดระโงกอยู่เนาะครับ เห็ดระโงกมันแกงแซ่บครับ แต่ว่าเห็ดไคนี่มันจะแบบว่าอั่นต้องย่างตำป่นตำแจ่วนะครับ เห็ดไคหอมครับนี่ เห็ดไคยามนี้หอม ดินแห้งแห้งมันก็ยังออกได้เสยเนาะครับ แต่ว่าเห็ดอย่างอื่นบ่ออกเดะครับนี่ คันดินแห้ง คันดินแห้งแห้งนี่สิออกแต่เห็ดไค แต่ว่าก็ออกบ่หลายเนาะครับ คนเหนือทางนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดลมครับนี่ บางหม้องเอิ้นเห็ดลม บางหม้องเอิ้นเห็ดหอมครับนี่ แต่คันอีสานบ้านเราก็เห็ดไค เห็ดตะไค เห็ดเข้าไคเนาะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะเอิ้นแตกต่างกันไปเนาะครับ แต่รสชาตินี่คือสิบ่ต่างกันดอกครับ เห็ดไคนี่มันจะมีเห็ดไคเขียวกับเห็ดไคขาวเนาะครับ แล้วก็ไอ้ความหอมอะ เห็ดไคขาวจะหอมกว่าเห็ดไคเขียวเด้อครับ เห็ดไคเขียวมันจะดอกบางกว่าเห็ดไคขาว เห็ดไคขาวจะดอกหนา กว่าเห็ดไคเขียวครับ ส่วนดอกที่มันเป็นดอกสีแหล่ๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดินนำเนาะครับ ดินแต่ละพื้นที่ก็จะบ่คือกันครับ จั่งดอกนี่ครับ มันมันมันออกสีแหล่ๆนี่เห็นบ่ นี่ มันมันขึ้นอยู่กับสภาพดินแต่ละพื้นที่ครับ มันจะบ่คือกัน มันสีมันสิออกมาแตกต่างกันเนาะครับ จะออกโทนสีส้มแหน่ สีน้ำตาลแหน่ นี่ล่ะ สีเขียวคราม อั่น สีครามมรกตแหน่ อันนี้ล่ะ เออ จักเขียวอิหยังล่ะก็เอิ้นไปโลดเถาะ <laughs> หอมครับ ดอก ดอกสีจั่งซี้หอม ครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดครับ ก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันแบบต่อเนื่องเลยเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนก็ฝนบ่ค่อยตกดอก <laughs> ทางอื่นมันอาจจะตกหลายอยู่เนาะครับ แต่ว่าทางที่ผมอยู่มันมันจะตกบ่ค่อยดู โดนโดนตกเทื่อครับ แต่ก็พอได้มาเลาะมาเบิ่งมาส่องเบิ่งเห็ดอยู่เนาะครับนี่ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ เด้อ บ่ว่าจะเป็นทางช่องอันช่องสีแดงเนาะครับ ช่องสีฟ้า เออ นี่ล่ะสิลงลงคลิปทั้งสองช่องทางเนาะครับ เขาเจ้าพาว่าดอกสีช่องแดงช่องฟ้านี่ เออ เพื่อความปลอดภัยเนาะครับ ครับผมกะจะขอตัวกลับก่อนเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมกะขอขอบคุณและสวัสดีครับ